วิธีขอขมา ปล่อยวางอย่างมีสติ ไม่งมงาย ไม่กลัวเกินจริง เพราะในชีวิตจริง เราต่างเคยมีช่วงเวลาที่ทำพลาด เผลอผิด หลายครั้งก็ไม่ใช่เพราะใจเราอยากทำ แต่เพราะความเคยชินของกิเลส ความเผลอเรอของสติ หรือแรงกดดันจากสถานการณ์ที่ถาโถมเข้ามา จนใจเราไหวเอียง การขอขมาจึงไม่ใช่พิธีกรรมเพื่อปลอบใจตนเองเท่านั้น หากเป็นท่าทีภายในที่ยอมรับความจริง กล้ายอมรับความรับผิด ละความถือตัว และเปิดพื้นที่ให้ปัญญาเข้าไปซ่อมแซมแผลในใจ กระทั่งเรียนรู้จะวางสิ่งที่หนักลง โดยไม่หนี ไม่เหยียดตัวเอง ไม่สร้างเงื่อนไขใหม่ให้ทุกข์ยืดยาวกว่าเดิม การขอขมาในมุมมองแห่งธรรมะ จึงไม่ใช่ไสยศาสตร์ ไม่ใช่ทางลัดล้างกรรม ไม่ใช่ใบผ่านทางให้เรากลับไปทำผิดซ้ำ หากคือการตั้งต้นชีวิตใหม่ด้วยสติศรัทธา และวินัยที่อ่อนโยนต่อใจ และซื่อตรงต่อความจริงของเหตุปัจจัย เมื่อเราพูดถึงขอขมา หลายคนจะนึกถึงพิธี จุดธูป เทียน ดอกไม้ น้ำมนต์ หรือคำพูดที่ท่องตามแบบแผน ซึ่งก็ไม่ผิดถ้าสิ่งเหล่านั้นช่วยเตือนใจให้เรากลับมามีสติ แต่สาระสำคัญของการขอขมาในพุทธศาสนานั้น อยู่ที่เจตนาและการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เครื่องประกอบภายนอก เพราะธรรมะสอนให้เรามองลึกไปกว่ารูปแบบ เห็นความจริงว่าความผิดทั้งหลายเกิดจากเหตุ เมื่อเรารู้เหตุและยอมแก้ที่เหตุ ผลย่อมเปลี่ยนไปเอง ดังนั้นการขอขมาที่แท้ คือการยอมรับและเรียนรู้จากเหตุอย่างตรงไปตรงมา กล้าขอโทษผู้ที่เราทำให้เขาเจ็บ กล้าขอโทษตัวเองที่เคยปล่อยใจให้หลงตามอารมณ์ กล้ากลับไปตั้งสติใหม่บนฐานของศีล และพร้อมฝึกใจไม่ให้เป็นทาสนิสัยเดิม การขอขมาในความหมายนี้จึงเป็นทั้งยาถอนพิษและวัคซีนของใจ เพราะมันช่วยแก้ทุกข์ที่สะสมอยู่ และป้องกันการสะสมทุกข์ใหม่อย่างเป็นขั้นเป็นตอน หลายครั้งที่เราทำผิด แล้วรู้สึกผิดจนอยากหายไปจากโลก ความละอายชั่วกลัวบาปเป็นคุณธรรมที่งดงาม แต่ถ้าความกลายเป็นความกลัวเกินจริง มันจะกลายเป็นบ่วงรัดใจ เราเริ่มงมงายในพิธีกรรม เชื่อว่าต้องทำอะไรบางอย่างที่พิเศษเพื่อให้กรรมหมดเร็ว ทั้งที่แก่นแท้ของกรรมคือการกระทำและเจตนา ซึ่งแก้ด้วยการตั้งเจตนาดี แล้วลงมือทำดีใหม่อย่างต่อเนื่อง ไม่มีคาถาใดลากกรรมเก่าออกจากคลังใจได้ทันที แต่มีสติที่ทำให้เรามองเห็นทางเดินของกรรม และมีความเพียรที่ทำให้เราปรับเส้นทางนั้นทีละก้าว การปล่อยวางอย่างมีสติจึงไม่ใช่การละเลยความรับผิดชอบ ไม่ใช่การบอกตัวเองว่า ช่างมันแล้วทำเป็นลืม หากคือการวางอารมณ์ร้าย วางภาพจำ วางการกล่าวโทษ วางความยึดมั่นว่าต้องถูกลงโทษ แล้วหันมากอดความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งเปลี่ยนได้เมื่อเหตุเปลี่ยน เราจึงเลือกเปลี่ยนเหตุในวันนี้ด้วยใจที่อ่อนโยนและมั่นคง ลองนึกถึงใครบางคนที่เราทำให้เขาเสียใจ คำว่าขอขมาในมุมนี้ไม่ใช่เพียงขอโทษนะ แต่คือการตั้งใจฟังความเจ็บของเขาโดยไม่รีบแก้ตัว ยอมรับส่วนที่เราพลาด โดยไม่ทำให้เขาต้องเป็นผู้แบกความรู้สึกเราเพิ่ม การฟังด้วยใจที่วางอัตบา คือการขอขมาที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่ให้พื้นที่ความจริงได้พูดผ่านปากของผู้เจ็บปวด เมื่อนั้นคำขอโทษจึงเกิดจากความเข้าใจและเมตตาจริงๆ ไม่ใช่จากความกลัวเสียหน้า เราอาจเอ่ยอย่างเรียบง่ายว่า ขอโทษที่ฉันทำให้คุณเจ็บ ฉันเห็นความผิดพลาดและยอมรับโดยไม่มีข้อแก้ตัว ฉันกำลังปรับปรุงและอยากเรียนรู้ว่าจะเยียวยาคุณอย่างไร คำพูดเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เราด้อยค่า หากทำให้เราด้อยค่า เพราะศักดิ์ศรีแท้จริงเกิดจากความกล้ายอมรับความจริง การขอขมาแบบนี้จึงเป็นสะพานเชื่อมใจ ไม่ใช่กำแพงของพิธี กับคนที่เราไม่อาจพบหน้า ผู้ล่วงลับ หรือคนที่ห่างหาย เราก็ยังขอขอมาได้ ในความหมายของการปล่อยวางที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจ เราอาจนั่งสงบ หายใจเข้าออกยาวๆ รู้สึกตัวที่กายและใจ แล้วเรียบเรียงคำพูดจากใจโดยไม่ต้องแสแสร้ง ในส่วนที่ฉันล่วงเกินทั้งกาย วาจาใจ ด้วยความประมาท หรือรู้เท่าไม่ถึงการ ขออโหสิกรรมให้ฉันเถิด และในส่วนที่คุณล่วงเกินฉัน ฉันให้อภัยและปล่อยวาง ขอให้ต่างฝ่ายต่างพ้นทุกข์ เมื่อวางถ้อยคำอันเป็นธรรมเช่นนี้ลงในใจ ตัวเราเองจะรู้สึกเบาขึ้น เพราะเราได้ปลดอาวุธความคับแค้น และในภาษาของกรรม การตั้งใจเลิกชำระหนี้ด้วยการจองเวร คือการตัดกระแสกรรมร้ายที่จะไหลวนซ้ำ การอภัยทานจึงคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราให้เสรีภาพแก่กันและกัน ให้โอกาสแก่ตนเองที่จะเติบโต และให้โอกาสแก่ผู้อื่นที่จะได้เริ่มต้นใหม่ การขอขมาที่ไม่งมงาย จึงอาศัยเครื่องมือพื้นฐานสามประการของพุทธศาสนา คือศรัทธาที่พอดี ปัญญาที่มองเห็นเหตุปัจจัย และวินัยที่ลงมือแก้ที่เหตุจริงๆ ศรัทธาที่พอดีทำให้เรากล้าทำดีใหม่โดยไม่ยอมแพ้ แต่ไม่หลงยึดพิธีหรือเครื่องรางจนลืมแก่น ปัญญาทำให้เรามองเห็นว่าความผิดพลาดคือบทเรียนไม่ใช่ตราบาป วินัยทำให้บทเรียนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงในชีวิต ประโยคสั้นๆ ที่เราอาจบอกตัวเองได้ทุกเช้าคือ วันนี้ฉันจะไม่ทำผิดซ้ำแบบเดิม แล้วแตกออกเป็นการกระทำเล็กๆ เช่น จะฟังให้จบก่อนตอบ จะไม่ใช้คำประชด จะยอมรับเมื่อทำผิดทันที จะพักหายใจลึกๆ ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ จะหยุดมือเมื่อโกรธ และจะไม่ใส่ไฟข่าวลือ การฝึกเช่นนี้ไม่หวือหวา ไม่ศักดิ์สิทธิ์ในความหมายของปาฏิหาริย์ แต่ศักดิ์สิทธิ์ในความหมายของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นทีละน้อยด้วยสติ คือปาฏิหาริย์ที่เราทำเองได้จริง หลายคนหวั่นกลัวเจ้ากรรมนายเวรจนใจหดเล็ก เรามิได้ปฏิเสธว่าผลกรรมมีจริง แต่เราชวนมองกรรมอย่างมีสติ กรรมคือการกระทำที่มีเจตนา ผลของกรรมคือแนวโน้มที่งอกขึ้นตามเหตุ การกลัวเกินจริงทำให้เราเห็นเงาใหญ่กว่าความจริง และทำให้เราอ่อนแอเกินจำเป็น จนเปิดช่องให้ความเชื่อที่ไม่พาเราเติบโตเข้ามาควบคุม การเผชิญกรรมอย่างผู้รู้เหตุจึงควรเริ่มจากการยอมรับและชดใช้ความรับผิดในส่วนของเรา แล้วเพียรทำเหตุใหม่ที่ดีงามขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเหตุใหม่มากพอ ผลใหม่ก็แรงพอที่จะค่อยๆ เปลี่ยนภูมิอากาศทางใจและทางชีวิต เราไม่ต้องเฝ้ารอดูว่าใครจะลงโทษเรา เพราะธรรมชาติจะลงโทษและให้รางวัลตามเหตุปัจจัยอยู่แล้ว หน้าที่ของเราคือปลูกเหตุแห่งความดี แล้วไม่ถอนต้นกล้าด้วยความท้อแท้ระหว่างทาง ในทางปฏิบัติ การขอขมาอย่างมีสติเริ่มต้นได้จากร่างกาย คือการทำให้กายเป็นมิตรกับใจ หายใจยาวและนุ่ม รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของท้องและอก ปล่อยไหล่ให้คลาย คลายขากรรไกร คลายมือที่กำแน่น รับรู้สัญญาณของความกลัวและความละอาย โดยไม่ปฏิเสธมัน แล้วกล่าวคำขอขมาที่เรียบง่าย แต่จริงใจ คำพูดไม่ได้ต้องยาว แต่ให้มีเนื้อแท้สามส่วนคือ ยอมรับ ขอโทษ ปรับปรุง ฉันยอมรับว่าทำให้เธอเจ็บ ขอโทษอย่างจริงใจ ต่อไปฉันจะระวังและทำให้ดีขึ้น จากนั้นจงทำให้คำพูดมีรากด้วยการลงมือแก้ไขสิ่งที่เราทำพลาด เช่น ถ้าโกหก ก็ฝึกซื่อสัตย์แม้เรื่องเล็กๆ ถ้าเอาเปรียบก็คืนความยุติธรรม ถ้าพูดทำร้าย ก็ฝึกพูดสร้างสรรค์ ถ้าโกรธง่ายก็ฝึก หยุด หายใจ ฟัง และถ้าใจยังวนคิดเรื่องเดิม ก็ฝึกวาง ด้วยการกลับมารู้สึกตัวที่กาย หายใจเข้าออก พร้อมบอกใจว่า ฉันกำลังเรียนรู้ ไม่ใช่กำลังถูกลงโทษ อีกประตูหนึ่งของการขอขมา คือต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ และตัวเอง หลายครั้งที่เราโกรธตัวเองมากกว่าที่โกรธใคร เราลงโทษตนเองด้วยคำพูดร้ายๆ หรือเกณฑ์ที่สูงเกินจริง จนใจหอบ การขอขมาตนเองไม่ได้หมายความว่าอ่อนข้อให้ความผิด แต่คือการเห็นความเป็นมนุษย์ในตนเอง เห็นความไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นธรรมดา และให้โอกาสตัวเองจะค่อยๆเติบโต โดยไม่ใช้แส้เคี่ยนใจ ยามนั่งสงบจึงอาจกล่าวกับตนเองว่า ในส่วนที่ฉันทำร้ายตัวเองด้วยความคิด วาจา การกระทำ เพราะความไม่รู้และความกลัว ฉันขอขมาตนเอง ฉันจะปกป้องตนเองด้วยเมตตาและวินัย คำนี้คล้ายคำสาบานของผู้พิทักษ์ภายใน ที่พร้อมจะเป็นมิตรกับใจ ไม่ใช่ศัตรูของใจ เมื่อเราปฏิบัติต่อใจอย่างอ่อนโยน ใจจะมีพื้นที่พอให้ศีลและสติเข้ามาวางรากลึกขึ้นเรื่อยๆ กับพ่อแม่และผู้มีพระคุณ คำขอขมาที่ทรงพลังที่สุดอาจไม่ใช่คำหวาน แต่คือการทำดีต่อเนื่องจนเห็นได้จริง การปิดโทรศัพท์สักครึ่งชั่วโมง เพื่อฟังท่านโดยไม่เถียง การช่วยงานเล็กๆ โดยไม่รอให้สั่ง การพูดคำที่ให้กำลังใจแทนคำประชด การรักษาคำพูด การไม่โกหกเรื่องที่คิดว่าไม่เป็นไรหรอก การวางใจให้เบาก่อนคุยเรื่องยาก การระลึกถึงบุญคุณแล้วตอบแทนเท่าที่ทำได้ สิ่งเหล่านี้คือรูปธรรมของการขอขมาที่ออกดอกออกผลได้จริง เพราะใจผู้ใหญ่ไม่ได้ต้องการพิธีใหญ่โต เท่ากับความรู้สึกว่าลูกเห็นคุณค่าของเรา และลูกกำลังเติบโต ส่วนครูบาอาจารย์ การขอขมาอาจเป็นการตั้งใจรักษาสิ่งที่ท่านสอน ไม่บิดเบือน ไม่ใช้วิชาทำร้ายใคร ไม่เอาความรู้ไปหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของผู้อื่น และพร้อมกล่าวขอโทษเมื่อทำให้ท่านเสียใจ การขอขมาแบบนี้มิใช่การก้มศีรษะเพราะกลัว แต่คือการก้มศีรษะด้วยความเคารพต่อความจริง ในระดับที่ละเอียดขึ้น การขอขมายังหมายถึงการคืนศักดิ์ศรีให้กับความจริงที่เราบิดเบือน เราอาจเคยตัดสินคนจากข่าวลือ เคยพูดเกินจริง เคยแทรกแซงเรื่องของผู้อื่น เคยดูหมิ่นอาชีพบางอาชีพ เคยขับรถอย่างมักง่าย เคยทิ้งขยะโดยไม่สนใจ เคยใช้คำหยาบคายกับคนในบ้านแล้วทำเป็นปกติ การขอขมาคือการยอมรับว่าพฤติกรรมแบบนั้นทำลายโลกในระดับเล็กๆ และเราจะเลิกเป็นแหล่งกำเนิดของความเสื่อมอย่างเงียบๆต่อไปนี้ เมื่อเจอข่าวลือเราจะหยุดแชร์และตรวจสอบก่อน เมื่อขับรถเราจะเผื่อแผ่และไม่ปาดหน้า เมื่อพูดเราจะเลือกคำที่จริงและอ่อนโยน เมื่อเห็นงานบริการเราจะมอบความเคารพด้วยสายตาและคำขอบคุณ การคืนศักดิ์ศรีให้ความจริงในชีวิตประจำวันเช่นนี้ คือการขอขมาที่เคารพธรรมะ เพราะธรรมะอยู่ตรงนั้น ในลมหายใจที่รู้ตัว ในถ้อยคำที่ซื่อตรง ในแววตาที่มีเมตตา จงระวังใจไม่ให้ไถลไปสู่ความงมงาย ความงมงายไม่ได้จำกัดอยู่ในพิธีกรรมเท่านั้น แต่อาจอยู่ในความคิดว่า ถ้าฉันรู้สึกผิดมากๆ ฉันก็ชดใช้พอแล้ว ซึ่งแท้จริงเป็นกับดักของอัตตา ความรู้สึกผิดที่ไม่ประกอบด้วยสติ จะวนซ้ำเหมือนล้อหมุนอยู่กับที่ เจ็บแต่ไม่ก้าวไปไหน ทางของธรรมะไม่ให้เรารู้สึกผิดนานเกินจำเป็น แต่ให้เราเห็นผิด ชัด แล้วทำถูกต่อไปอย่างอดทน ความเจ็บจากการเห็นผิดคือครู ส่วนความเจ็บจากการซ้ำเติมตัวเองคือโซ่ การขอขมาด้วยปัญญาจึงเบาและมั่นคงในคราวเดียวกัน เราเรียนรู้จะนุ่มนวลกับบาดแผล ขณะเดียวกันก็เคร่งครัดกับนิสัยที่ต้องเปลี่ยน เราให้อภัยตัวเองที่เคยไม่รู้ แต่ไม่อนุญาตตัวเองให้ดื้อด้านต่อไป เมื่อต้องเผชิญสถานการณ์ที่เราเสียเปรียบหรือถูกทำร้าย การขอขมาไม่ใช่การยอมจำนนต่อความไม่ยุติธรรม แต่คือการเลือกวิธีที่ไม่เพิ่มไฟในโลก เราอาจดำเนินการตามสิทธิตามกฎหมาย รักษาขอบเขต ปกป้องตนเองและคนที่เรารักอย่างมั่นคง และในระดับภายในก็ขอขอขมาจิตตนเองที่เต็มไปด้วยความโกรธและความกลัว ฉันขอขอขมาตัวเองที่ปล่อยให้ไฟโกรธเผาไหม้ ฉันจะปกป้องใจด้วยสติและความกรุณา คำนี้ไม่ได้ทำให้ไฟดับทันที แต่เป็นเหมือนการหมุนวาล์วแก๊สลง แล้วเริ่มเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นคือสติพัดผ่าน เราจะเห็นชัดขึ้นว่าการต่อสู้ที่แท้เริ่มจากการไม่ยอมให้ใจถูกยึดเป็นตัวประกันของอารมณ์ เพราะเมื่อใจเป็นอิสระ เราจะเลือกการกระทำที่เคร่งครัดแต่ไม่โหดร้าย เมตตาแต่ไม่อ่อนปวกเปียก หลักพุทธธรรมที่คอยประคองกระบวนการขอขมา ปล่อยวางให้ไม่งมงาย คือไตรลักษณ์ เมื่อเห็นความไม่เที่ยง เราจะไม่ตีตราตัวเองว่าฉันเลวตลอดกาล แต่เห็นว่าฉันกำลังเปลี่ยนได้ เมื่อเห็นความเป็นทุกข์ของสภาวะ เราจะไม่ผูกตัวเองไว้กับฉากเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ยอมให้ชีวิตเดินต่อไป เมื่อเห็นเป็นอนัตตา เราจะเบาในเรื่องการปกป้องหน้าตา ไม่กอดภาพลักษณ์ผู้ไม่เคยผิดไว้จนหายใจไม่ออก ไตรลักษณ์จึงเป็นโคมไฟที่ส่องให้เราขอขมาอย่างมีศักดิ์ศรี เพราะมันทำให้เรารับได้ทั้งความจริงที่ไม่สวย และความหวังที่เป็นไปได้ การปล่อยวางก็เช่นกัน เมื่อรู้เท่าทันไตรลักษณ์ เราปล่อยวางไม่ใช่เพราะเบื่อหน่ายหรือหนี แต่เพราะเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายไม่ควรถูกยึดจนกลายเป็นโซ่ เราปล่อยวางเพื่อกลับมาไว้ใจเหตุปัจจัยที่กำลังเพาะอยู่ในปัจจุบัน อีกเสาค้ำของการขอขมาที่ไม่งมงาย คือพรหมวิหารสี่ เมตตาทำให้คำขอโทษมีความอบอุ่น กรุณาทำให้เราพร้อมชดเชยความเสียหาย มุทิตาทำให้เราดีใจกับการเติบโตของทั้งตนเองและผู้ที่เราเคยทำร้าย อุเบกขาทำให้ใจตั้งมั่น ไม่แกว่งตามคำชมหรือคำด่า เมื่อทั้งสี่ประการหมุนเวียนกันอย่างสมดุล คำขอขมาจะไม่กลายเป็นดราม่า ไม่ใช่การแสดง แต่เป็นการหันหน้าหาความจริง ด้วยหัวใจที่เป็นมิตร ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น เราจะไม่เรียกร้องให้ผู้อื่นยกโทษทันที แต่ก็ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยการรอการยกโทษจนหยุดหายใจ เราเดินหน้าทำดี ชดเชยเท่าที่ทำได้ และเปิดพื้นที่ให้กาลเวลาและเหตุปัจจัยทำงาน ต่อให้บางความสัมพันธ์ไม่อาจกลับมาเหมือนเดิม เราก็จะได้เรียนรู้จะรักแบบไม่คาดคั้น และปล่อยวางแบบไม่ทอดทิ้งความรับผิดชอบ เคล็ดลับเล็กๆ ในชีวิตประจำวันที่ช่วยให้กระบวนการนี้ลื่นไหล คือการฝึกวจีสติ ก่อนพูดให้ถามใจสั้นๆว่า จริงหรือไม่ จำเป็นหรือไม่ อ่อนโยนหรือไม่ ถ้าผ่านสามด่านนี้ได้คำพูดเราจะเป็นเหมือนยาไม่ใช่เหมือนมีด และถ้าพลาดพูดไปแล้วให้รีบขอขมาทันที อย่ารอให้แผลลึก การขอขมาทันทีไม่ใช่เรื่องเสียหน้า แต่เป็นภูมิคุ้มกันของความสัมพันธ์ ส่วนกับความคิดให้ฝึกโยนิโสมนสิการ คือคิดอย่างแยบคาย คอยดูว่าความคิดนี้พาไปทางไหน ถ้าพาไปสู่การซ้ำเติมตัวเองหรือผู้อื่น ให้กลับมาหายใจ และเปลี่ยนมุมมองเป็นการเรียนรู้ ถ้าความคิดพาไปสู่การแก้ไขปรับปรุง ก็ให้กำลังใจตนเองและลงมือทำ และกับการกระทำให้มีวินัยเมตตา คือเคร่งครัดกับพฤติกรรมที่ควรเปลี่ยน แต่เมตตาต่อตัวเองยามล้ม เราจะไม่ยกโทษให้ความเกียจคร้าน แต่ก็ไม่ด่าตัวเองจนหมดแรง เราจะลุกใหม่อย่างผู้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงคือการเดินทางไม่ใช่ภาพถ่าย ยามค่ำที่สงบ เราอาจทำพิธีขอขมาแบบง่ายที่สุด เพียงนั่งหลังตรงพอดี หลับตาเบาๆ หายใจยาว รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก แล้วระลึกถึงเหตุการณ์ที่ติดค้างใจขึ้นมา มองด้วยสายตาของผู้เรียนรู้ ไหว้ในใจต่อความจริง จากนั้นเอ่ยถ้อยคำอย่างชัดถ้อย ในสิ่งที่ฉันล่วงเกินทั้งกาย วาจา ใจ ต่อผู้มีพระคุณ ต่อผู้อื่น ต่อสรรพชีวิต และต่อตนเอง ด้วยความประมาท ไม่รู้เท่าทันกิเลส ขออโหสิกรรมด้วยใจจริง ต่อไปนี้ฉันจะตั้งใจรักษาศีล เจริญสติ และทำเหตุที่ถูกต้อง ขอให้ผลของเหตุใหม่นี้เป็นที่พึ่งของฉันและผู้เกี่ยวข้อง เมื่อจบคำให้ค้อมศีรษะภายใน และปล่อยใจกลับมาที่ลมหายใจ ขณะลืมตาให้ทำความตั้งใจเล็กๆสำหรับพรุ่งนี้ เช่น พรุ่งนี้จะโทรไปขอโทษคนคนนั้น หรือพรุ่งนี้จะคืนของที่ยืม หรือพรุ่งนี้จะทิ้งนิสัยพูดประชด แล้วเขียนลงกระดาษเพื่อให้ปณิธานมีร่างมีที่อยู่ในโลกกายภาพ ไม่ใช่ลอยอยู่ในอากาศของความตั้งใจล้วนๆ อย่าลืมว่าในทางแห่งกรรม ตั้งแต่เดี๋ยวนี้คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เราอาจไม่มีอำนาจย้อนไปแก้ไขอดีต แต่อำนาจเต็มของเราคือวินาทีนี้ที่จะเพาะเหตุใหม่ ทุกครั้งที่เราตั้งใจทำดีในรายละเอียดเล็กๆ โลกภายในเรากำลังเปลี่ยน ด้วยแรงผลักของความดีใหม่ ที่ค่อยๆ ทับถมความชั่วเก่า ไม่ใช่เพื่อกดทับจนมองไม่เห็น แต่ให้เรามีแรงและสายตาใสพอ จะกลับไปเรียนรู้จากอดีตอย่างไม่ติดยึด เมื่อเรากล้าขอขมาและปล่อยวางบนฐานของสติ เราจะรักตัวเองอย่างถูกวิธี คือรักโดยไม่บำรุงนิสัยเสีย และเราจะรักผู้อื่นอย่างถูกวิธี คือรักโดยไม่ใช้รักเป็นข้ออ้างทำร้ายเขา การขอขมาแบบนี้จึงไม่จบในคำพูดวันเดียว แต่เป็นวัฒนธรรมประจำใจที่ทำให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเบา โปร่ง สงบ และมั่นคง ท้ายที่สุดขอกระซิบบอกกับใจคุณว่า คุณไม่ใช่ความผิดพลาด คุณคือผู้เรียนรู้ ความผิดพลาดเป็นครูคนหนึ่ง บางทีก็เข้มงวด บางทีก็ใจดี แต่ไม่ใช่นิยามตัวตน ขอขมาให้เป็น ปล่อยวางให้ได้ และอย่าหยุดทำดีให้ต่อเนื่อง เมื่อใดที่ใจคุณเริ่มหนัก ให้หยุดฟังลมหายใจ นึกถึงบุญเล็กๆที่เคยทำ ยิ้มบางๆให้ตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โลกไม่ได้ต้องการคนที่ไม่เคยผิด โลกต้องการคนที่กล้ายอมรับผิดและกล้าเปลี่ยน การขอขมา ปล่อยวางอย่างมีสติ จึงเป็นของขวัญที่คุณให้ตัวเองและทั้งโลกในเวลาเดียวกัน เพราะทุกครั้งที่คุณวางอาวุธแห่งอัตตา โลกก็วางอาวุธตามไปทีละเล็กละน้อย โลกที่อ่อนโยนขึ้น เริ่มจากใจดวงเดียวเสมอ ใจของคุณในวินาทีนี้